ไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวก่อนวันที่หกอย่างว่าวันที่หกเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันสาวมื้อนี้เรามารีวิวเบื้องทางด่วนเนาะโครงการทางด่วนเวียงจันทร์วังเวียงใกล้เหี้ยแล้วแล้วเนาะนั่นเป็นหัวป้องกันห้อยง้อซัดหรือว่าอย่างเข่ามาเนาะเวลาหลดแลน ปูยางนาจะดีเนาะประมาณสิบเซนอันนี้ก็เป็นหินครบผสมสีมังแล้วกลมาเทอัพแนีนเนหนาประมาณสี่สิบเซนเนาะป่านปูกค้นกีดทั้เนาะม,มาตรฐานตอนนี้เป็นกําลังเห็ดหัว งามบอ่อทางงามบอ่อโอ้ยหมาคุณโอ้ยค้างใส่อูดอุดมันมียงแบบน,นี้หุน่นหมามีแต่ล้อมหัวแล้วก็ท้าสี่ตีเส้นแล้วก็แล้วแล้วตัวนี้ใกล้สีแล้วแล้วเนาะท้ายปีนี้ประมาณแล้วนี้ รถอีหย่างขึ้นทางด่วนนี่บัว่ารถจักรถขีบขึ้นทางด่วนมันไวเบิ้ด่วนรถขีบก็ขึ้นมันวมันด่วนมันไวเบิดเดี๋ยวฮอดขึ้นกันรถอย่างก็ไวทท่อกันเนาะคันแล้วนี้ผู้ใดอยากไปเที่ยววงเวียงก็ขึ้นทางด่วนได้เลยเบิ่งหมาไม่นมันด่วนฮะขึ้นทางด่วนคือกันหมากะไปอรอรอดตอนนี้อยู่แถวบ้านเอนาคาเนาะระว่างบ้านนาคาพนคำ จัาหน่อยกระเจียนมีโครงการก่อสร้างอันทางเลขที่13นเหนือเนาะจากตลาดเศร้าถึงเฮ้ยผู้ภาพเหรอ,อถึงพนฮงเมืองพนหงเนาะวางก้องของทางก็สิประมาณนี้แหละแต่เป็นทางเบตงเนาะที่คล้ายๆกับทางด่วนนี่แหละ กำลังเริ่มเคลียร์พื้นที่เนาะใกล้ที่ก่อสร้างประมาณท้ายปีเนอะเริ่มก่อสร้างเนาะทางเลขที่13เหนือในเบียงจันทร์ถึงมณฑลเนาะสี่เลนเนาะ อย่างนี้ประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรเนาะใกล้ๆหู้นเห็นบอน,นั่นเป็นทางรถไฟเนาะทางรถไฟก็ใกล้สีแเล้วเลยเนาะคนกำลังวางรางเนาะตอนนี้กำลังวางรางใกล้สีแเล้วคือกันเนาะคาดว่าทางรถไฟกับทางด่วนสีแเล้วพร้อมกันเนาะ อย,อย่างอ่อนอหลังคาเขียวนั่นแม่นองเงียนสร้างครูอยู่บ้านเออพลนคำเนาะระวังบ้านพลนคำบ้านส่งเปอยเหนือเนาะเลี่ยวไปไกลๆวู้นเป็นภูพนัง ปลายนี้เขียวงามไปหันมาเบื้องคัวแมนเดี๋ยวไปไกลก็เป็นผู้ข,ข์เขาคุ้ยเนาะอ้เห็นบ้านี่กองนี่ทางรถไฟ ฝากกดติดตาม,าก,ตามากดไลค์ในเดอ้อกดแชร์ในเดอ้อยังมีคลิปต่อๆไปอีกสิ่ลงคลิปหลายๆอย,าอย่างเนาะบ่มมีแต่รีวิวทางเนาะสิรีวิวคนรีวิวหลายๆอยา่างเนาะฝากกดติดตามากดไลค์ในเดอ้อ